โอ้โห โอ้โห คูณมา ดูเงินรางวัลรวมตอนนี้นะ พระเจ้า โอ้โห 69,000วันนี้เราแตก
คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
ฮัลโหลนะคะกราบสวัสดีนะคะมิตรรักแฟนเกมทั้งหลายนะจ๊ะกลับมาพบกับแอดมินคนสวยเหมือนเดิมนะจ๊ะกับหน้านี้เลยมาจองเว2นะจ๊ะโอเค หลังจากที่เคยเล่นมาจอง1แล้วเดี๋ยวเรามาลอง มาจองทุยมาจอง2กันดีกว่า เริ่มจะลิ้นพันกันแล้วนะโอเควันนี้นะคะเรามีทุนกันที่ 8,000 บาทกับไม้50 bet 50โอเควันนี้เรามีทุนเยอะค่อนข้างที่จะแบบไปไวขอเพิ่ม bet เท่านี้ก่อนนะจ๊ะ โอเคพี่วายมานะจ๊ะ หน้านี้เขาจะบอกว่าพี่วายแตกตัวแตกเยอะมากเลยจ๊ะมีถึงคูณ5เลยโอเครอบนี้ 6,900 รับไปก่อนรอบแรกสวยๆ ไป ต่อไปต่อนะไปต่อนะ ใครที่ทุนน้อยก็นะ ค่อยๆเล่นไปนะจ๊ะทีละ bet นะจ๊ะ ไม่โลภมากเนาะ แต่วันนี้นะคะ รู้สึกว่าแอดมินจะใจร้อนเราเพิ่ม bet ไป100โอเคไปต่อ ถ้าเกิดว่าได้เงินเยอะก็เพิ่มเยอะไปเยอะนะคะนี่แอดจะชอบมากเลยแต่ว่าถ้ามันได้น้อยลงก็เพิ่ม bet น้อยลงนะโอเค ใครอยากตามก็มีลิงก์ใต้คลิปนะไปตามกันได้นะจ๊ะ โอเคลูกเต๋าเรียงกันสวยๆแบบนี้นะจ๊ะแจกอีกคูณ5รับไปมาเหมาะอีกโอ้โหรอบนี้ super mega 10,170สวยพี่สวย สวยพี่สวยมากสวย ไปอีกไปต่อ วันนี้นะคะเราตั้งเป้าหมายว่าเราจะไปชิงชาแนลมานะคะชาแนลนะคะอยากได้กระเป๋าใบใหม่ จะได้ไหมจะได้ไหม วันนี้มีทุนอยู่นะ ลุยกันเลย ก็ใครที่ดูอยู่ก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ ดูกันเพลินๆนะจ๊ะ โอเคคูณ5ไป double มา อันนี้ bet 100อยู่นะอะ รับอีก สวย 15,000สวยพี่สวย โอเคไปต่อ ยาวไปยาวไปนะแม่เมื่อกี้มีทุน 8,000 นะจ๊ะได้กำไรมา 30,000 แล้ว bet 100นะ หน้านี้นะจ๊ะมาจองเวนะของค่าย PG นะเขาบอกเลย ว่าปังโอเคใจร้อนอีกแล้วเพิ่ม bet ไป500เลย จะบอกว่าตอนนี้กำลังหน้ามืดตามัวนะจะบอกให้ไม่เคยเล่นไม้เยอะขนาดนี้นะ แต่ว่าอยากลองเสี่ยง ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะ ไป ต่อ ต่อนะแม่นะ เป้าหมายชาแนลของเรานะวันนี้ คูณ3มา ไหลมา สวยไหมสวย ไหลมาพี่วายมาต้องเข้านะ อย่างนี้แหละ สวยแม่ โอ้โห โอ้โห คูณมา ดูเงินรางวัลรวมตอนนี้นะ พระเจ้า โอ้โห 69,000 วันนี้เราแตกเหมาะไปเลยนะคะ 107,932 บาท กำไรปรวปรังมากแม่ แน่นอนกระเป๋าใบใหม่ของเราไปถอนแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า